ทีมฟุตบอลไทยหลังจากกลับมาคว้าเหรียญทองซีเกมส์ที่เมียนมาเมื่อ สอง ปีที่แล้ว พร้อมทั้งทวงบัลลังก์เบอร์หนึ่งอาเซียน จากการคว้าแชมป์ซูซูกิคัพ นั่นทำให้หลายชาติในอาเซียน ยกย่องฝีเท้านักเตะไทยมากยิ่งขึ้น และในการลงฝึกซ้อมครั้งแรกบนแผ่นดินสิงคโปร์เมื่อวานนี้ นักฟุตบอลชุดซีเกมส์จึงได้รับความสนใจจากสื่อท้องถิ่น และชาติในอาเซียน รวมทั้งคู่แข่งร่วมกลุ่ม บี อย่างเวียดนาม ต่างบันทึกภาพและรุมสัมภาษณ์นักเตะแบบตัวต่อตัว มิสเตอร์วูตรังเฟืองนักข่าวเวียดนามสังกัดนิตยสารคำฟา ให้สัมภาษณ์ทีมข่าว เอ็น บี ที โดย ยกย่องช้างศึกเป็นทีมที่แข็งแกร่งที่สุดในทัวร์นาเมนต์
Know about in Vietnam know about Chanathip. Um, he,
สไตล์การเล่นทันสมัย
his style play,
เกมบุกรวดเร็วเฉียบ คม
I think, uh, very
โดยเฉพาะชนาธิปสงกระสิน
maybe the,
ลีลาการลากเลื้อยปราด
the
เปรียว
one of the best young player in the
และ ยกเมสซี่เจ ให้เป็นหนึ่ง ในแนวรุกที่ดีที่สุดในอาเซียนยุคปัจจุบัน
not only in, in Thailand, also in the, the Asian. Yeah.
พร้อมกันนี้ได้กล่าวถึงทีมฟุตบอลชาติตัวเองว่าเป็นทีมสายเลือดใหม่ โดยมีผู้เล่น หก คน มาจากชุดใหญ่ที่แพ้ไทยศูนย์ประตูต่อหนึ่งในฟุตบอลโลกรอบคัดเลือก รวมถึงคงเฟืองกองหน้าหมายเลขสิบ ซึ่งมีฉายาเมสซี่เวียดนามเป็นกำลังสำคัญ นักข่าวเวียดนามรายนี้ก็หวังว่าทีมของตนจะสามารถผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศตามหลังทีมไทย และเป้าหมายสูงสุดก็อยากเข้าไปชิงเหรียญทองกับทีมไทยอีกครั้ง ที่สนาม National Stadium นิวัฒน์ สุริยะถ่ายภาพ นิติพันธ์สมบุตรรายงานจากประเทศสิงคโปร์ครับ